เนี่ยกะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิ่นเล่าไว้โดนแล้วล่ะ นกฮูกเนาะ ได้สอนลูกของมันว่า สัตว์ป่าทั้งหลาย ยังมีอีกหลวงหลายที่โง่เขลาเบาปัญญา โดยเข้าใจว่าการมีชื่อเสียงนั่นเป็นการดี ตอนนี้ลูกของแม่จงจำคำสอนของแม่ไว้ อีหยังที่เอิ่นกันว่าชื่อเสียงนั่น มันมีอยู่สองอย่างนำกันก็คือหนึ่งชื่อเสียงในทางที่ดี สองชื่อเสียงในทางที่บ่ดี แต่สัตว์ป่าทั้งหลายที่โง่เขลาเบาปัญญามันก็เข้าใจกันว่าชื่อเสียงเนี่ยมีอย่างเดียวเท่านั้น นี่ก็คือนกฮูกอ่านกฮูกมันสอนลูกของมัน อ่าบอกว่าลูกเอ้ยลูกเอ้ย สัตว์ป่าทั้งหลายยังมีอีกหลายเลยที่ประเภทโง่เขลาเบาปัญญาเข้าใจกันว่าการมีชื่อเสียงเนี่ยเป็นการดีตอนนี้ลูกของแม่จงจำคำสอนของแม่ไว้ อีหยังที่เอิ่นกันว่าชื่อเสียงนั่นมันมีอยู่สองอย่างนำกันเด้อลูกเด้อหนึ่งชื่อเสียงในทางที่ดีสองชื่อเสียงในทางที่เลว แต่ว่าสัตว์ป่าทั้งหลายที่โง่เขลาเบาปัญญา มันก็เข้าใจกันว่าชื่อเสียงเนี่ยมันมีอย่างเดียวตอนนั้น นกฮูกมันสอนลูกของมันจังสัน พอแล้วแล้ว นางนกฮูกตัวนั้นมันก็สอนลูกของมันต่อไปอีกบอกว่าลูกเอ้ยลูกของแม่จงจำไว้ให้ดีเด้อ ชื่อเสียงทั้งสองอย่างนี่เป็นสิ่งที่มีอันตรายตลอดกาลเด้ลูก มันมีตัวอย่างที่แม่เคยเห็นมาหลายแล้ว ผู้ที่มีชื่อเสียงในทางที่ดีนั่น พอดีเด่นกว่าสัตว์อื่นทั้งหลาย สัตว์อื่นมันก็ทำลายทุกวิถีทาง แม้กระทั่งชีวิตของผู้ที่ดีเด่นนั้นเพราะมันบ่ต้องการให้ดีกว่ามัน มันทนเบิ่งต่อไปบ่ได้ในการที่ผู้อื่นดีเด่นกว่ามันหลายขึ้นทุกเทื่อ บาดนี้ส่วนชื่อเสียงในทางที่เลวร้ายนั้นมันก็เป็นชื่อเสียงที่เกิดขึ้นจากความผิดความบาปต่างๆหน้าหน้า สารพัดอย่างในทางที่เลวร้ายไปในทางใดก็ถืกแช่งถืกด่าถืกรังเกียจเหยียดหยามทำความดีเดือดร้อนไปทั่ว และในขณะเดียวกันโตมันเองก็ต้องเดือดร้อนยิ่งกว่าบ่มีผู้ใดเขาคบค้าแม้แต่ยางน้ำก็บ่มีผู้ใดเขาสิอยากยางน้ำ กับมันเพราะย่านว่าชื่อเสียงที่เลวร้ายของมันนั่น สิเฮ็ดให้เขาเสียหายไปน้ำบ่หลายก็น้อย ญาติโยมโซโปโซคอน นี่คือคำสอนของนกฮูกที่มันสอนลูกของมัน นี่แหละจึงว่าโอ้เนี่ยเออส่วนดีเนี่ยมันก็มีเออมันก็มีเออดีดีมีเสียเสียมีดีมันคือว่าหั่นแหละเนาะเออชื่อเสียงมันกับชื่อเสียเนี่ยมันใกล้กันแม่นบ่ล่ะญาติโยม เออบางเดือนเนี่ยเฮาทำคุณงามความดีผู้มีชื่อเสียงในทางที่ดีแต่แม่นเด่นกว่าเขาเขาก็อิจฉาริษยาก็มีคือกันแต่ว่าให้ทำความดีไว้ไผสิอิจฉาริษยาจังไดก็สร้างเขาแม่นบ่เออคือดังกับเอ่ออีหยังก็ที่เพิ่นแต่งไว้อันคนเราเออเนี่ยอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี เนี่ยอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดี แต่เราเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้เออจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินเห็นบ่ล่ะญาติโยม เออชื่อเสียงผู้ที่มีชื่อเสียงในทางที่ดีพอดีพอเด่นกว่าสัตว์อื่นทั้งหลายสัตว์อื่นที่มันอิจฉาริษยาเนี่ยมันก็ทำลายทุกวิถีทาง แม้กระทั่งชีวิตของผู้ที่ดีที่เด่นเพราะว่ามันบ่ต้องการให้ผู้อื่น ดีเด่นกว่ามัน มันทนเบิ่งบ่ได้ในการที่ผู้อื่นดีเด่นกว่ามันเห็นบ่ล่ะญาติโยม บาดนี้ ส่วนที่เลวร้ายบาดนี้ถ้าแม่นผู้ใดไปเฮ็ดเสียไปเฮ็ดเลวร้าย แม้แต่ย่างเขาก็บ่อยากย่างนำผู้ใดแม้แต่สิไปคบค้าสมาคมเขาก็บ่คบค้าสมาคมนำแม้แต่เขาสิประกาศว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องเขาก็บ่ประกาศแม่นบ่ล่ะญาติโยมนิทานเด้เนี่ยนิทานเด้เนี่ย อันนี้มันสอนให้เฮาฮู้หยังญาติโยม มันสอนให้เฮาฮู้ว่าชื่อเสียงนั่นมันเป็นสิ่งที่มีอันตราย ชื่อเสียงที่ดีเป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความอิจฉาริษยา ชื่อเสียงที่เลวร้ายก็นำมาซึ่งความอับอายขายหน้า เพราะฉะนั้นในชีวิตของเฮาญาติโยมโสโปโซคอน ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเฮาทำเนี่ยให้คิดให้หินตรองเบิ่งเพราะฉะนั้น ให้เฮา สร้างความดีไว้ดีกว่ากันแล้วกัน เขาอิจฉาดีกว่าเขาสงสารเด้เนี่ยโบราณเพิ่นเว้าเขาอิจฉาดีกว่าเขาสงสารเขาอิจฉาเฮาเนี่ยแสดงว่าเขาเออบ่มีอีหยังกว่าเฮาเนี่ยนะบ่มีอีหยังซ้ำเฮาเขาจึงอิจฉาริษยาแม่นบ่เออถ้าเขาเออสมน้ำหน้าแล้วแสดงว่าเฮาขี้ร้ายกว่าเขาล่ะแม่นบ่ล่ะญาติโยม